ได้นะคะที่ช่อง Honey Channal ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเพิ่งมีเจ้าตัว Wildtrak มารีวิวให้กับเพื่อนๆ ไปชมกันเลย
Preview.
นี่ค่ะเพิ่งกำลังนำรถไปส่งลูกค้านะ แต่ว่าพามาให้เพื่อนๆรีวิวความสวยของคันนี้ก่อนค่ะสำหรับคันนี้ที่เพิ่งจะมารีวิวนะ นั่นก็คือเจ้าตัว Wildtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า roller shutter ค่ะ ตัว 1,62,000 ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย สำหรับคันนี้นะคะที่เอ่ยไปนะ เป็นเจ้าตัว Wildtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้า และแรงบิดที่ 420 นิวตันเมตรค่ะ สำหรับชุดแต่งที่เพิ่งใส่ให้กับลูกค้าคันนี้นะ ก็จะเป็นชุด F150 Spider ค่ะ แต่จะไม่เหมือนคลิปอื่นๆนะ ตรงนี้เลย ตัวอักษรค่ะ FORD ทางด้านนี้นะคะ ลูกค้า request มาเลยว่าต้องการให้เป็นสีขาวตัดกับสีดำด้านแบบนี้ค่ะ กระจังหน้าของ F150 Spider นะ ก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะก็จะมีขนาดที่ใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟ LED 3 จุดทางด้านนี้ค่ะ ที่มากับชุด F150 Spider นะคะ ก็จะมาถึงตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ รวมถึงกันชนด้านหน้าทั้งหมดค่ะ ซึ่งตรงนี้เซ็นเซอร์ทุกจุดที่มีมากับ Wildtrak ก็ยังอยู่ครบนะคะ พร้อมกับข้อไฟหน้าค่ะ ไล่มาดูที่ด้านข้างนะคะ ชุดคิ้วล้อตรงนี้นะ ก็จะมากับชุด F150 Spider เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบเว้าแบบนี้ค่ะ และที่สร้างความโดดเด่นให้กับรถคันนี้เลยนะคะ ที่ขับมาแล้วก็แบบว้าวเลยนั่นก็คือนี่เลยสกู๊ปด้านหน้าค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นรุ่นของฟิตเนาะแต่ลูกค้า request มาค่ะว่าต้องการจากตัวแรกน่ะให้เป็นตัวมามัสแตงแบบนี้ค่ะ ทำสี สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำด้านค่ะ สวยมากๆ ไล่มาดูที่ด้านข้างค่ะ ส่วนครอบต่างๆนะที่มากับเจ้าตัว Wildtrak ปี 2021 นะคะ ก็จะเป็นสีดำเงา นี่ก็ยังคงไว้นะคะ มือจับ รวมถึงเบ้ารองมือแบบนี้ด้วยค่ะ ซึ่งก็เติมเป็นกันสาดนะคะ ในส่วนของราวหลังคาตัวนี้จะมาพร้อมกับโรงงานแล้วค่ะ สามารถใช้งานได้จริงนะเพื่อนๆ คันนี้ไม่ได้ต้องการแต่งอะไรให้มากมายนะคะ แต่ว่าต้องการให้หล่อนะคะ ก็เลยใส่สติกเกอร์สาดโคลนนิดๆแบบนี้ สติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าต้องการแบบไหนค่ะ ไล่มาดูที่ด้านหลังค่ะ สำหรับตรงนี้นะก็จะเป็น roll bar ที่มาพร้อมกับรุ่นปี 2021 ค่ะ จุดเด่นคือจะมีค่าสีส้มทางด้านนี้นะคะ และก็จะมีพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูด้านในค่ะ ตรงนี้นะคะที่บอกว่าเป็น roller shutter ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้คุ้มมากเลยนะ เพื่อนๆบวกเงินแค่ 30,000 บาทนะคะ ก็ได้ roller shutter แบบนี้ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ต่างๆ ที่มากับ Wildtrak ก็ยังอยู่ครบนะคะเพิ่งทำการเติมไปเพียงแค่ดาบท้ายแบบนี้ค่ะ เจ้าตัว Wildtrak นะ ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูด้านในรถกันค่ะเพื่อนๆ มาในส่วนของด้านในของเจ้าตัว Wildtrak นะคะเพื่อนๆ เอกลักษณ์ของมันเลยนะ นั่นก็คือเจ้าตัวเบาะหรือส่วนต่างๆ ที่ตกแต่งในรถนะคะ ทุกอย่างจะเดินเป็นด้ายสีส้มหมดเลยค่ะ นี่อยากให้มาดูคอนโซลด้านหน้านะ สวยงามมาก เดินด้ายสีส้มแบบนี้ค่ะ มาถึงตรงพวงมาลัยนะคะ นี่แบบนี้เช่นกัน ไล่มาดูที่เบาะค่ะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เดินแถบสีส้มแบบนี้ค่ะ เป็นตัวบ่งบอกนะว่าตัวนี้เป็นของโฉม 2021 ค่ะ และแน่นอนเพื่อนๆ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ และหน้าจอ 8 นิ้วซิงค์3นะคะ แอปพลิเคชันมากมายที่มากับเจ้าตัว Wildtrak ค่ะ ส่วนตรงพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%นะคะ เพื่อนๆ มีฟังก์ชันต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์โทรเข้าโทรออก เปิดเพลงนะคะ รวมถึง Adaptive Cruise Control ด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ สนใจรถสวยๆแบบนี้นะ ก็สามารถโทรหาพึ่งได้ค่ะ รถฟอร์ดนะคะ สามารถแต่งได้หลากหลายสไตล์เลยค่ะ แล้วแต่เจ้าของเลยเนอะเพราะว่ารถบ่งบอกตัวตนของเจ้าของค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากแต่งแบบไหนก็ทักมาได้นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้พึ่งไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
Preview.